โอเคทุกคนก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะคะวันนี้กลับมาอยู่กับผมคนเดิมนะฮะมาวินวันนี้นะฮะผมก็จะพามาเล่นนะฮะเรือลงเหมือนเดิม เมื่อเดือนก่อนนี่ผมได้ลงคลิปมาเป็นเดือนเลยผม ไปเปลี่ยนพวกอาวุธมาใหม่แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่อาวุธที่ผมเปลี่ยนมาจากพักดาผมเปลี่ยนเป็น SVD นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ โอเคแล้วอันนี้ก็เป็น HPJ 17 อันนี้ HPJ <coughs> นึกเหนื่อยพูด K58 โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย รู้สึกเป็น เหนื่อยพูดไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน โอ้ยเหนื่อย ไม่ใช่หรอกทุกคนผมเหนื่อย โอเคนะคะเดี๋ยวผมจะให้ปล่อยเครื่องบินทั้งหมดไปนะคะ เกมโคตรแหลก ไปทุกคน ขอหมด ปล่อยให้หมด เราไปกับเพื่อน 088โอ้โห ปืนโคตรโหดเลย เรือที่ผมจะต้องเจอเป็นเรืออะไรกันเอ่ยเรามาดูกัน โอ้โห เซียนฮาจิน โอ้โห ผมตายแน่เลยผมเจอสิ่งแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอก นั่นอะไร 2,400 2,145มันมาแล้ว ชนเข้าไป โอ้ยหยุดชน โอเคเราได้ปล่อยขีปนาวุธไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นไงมันอยู่นู้น โอ้โห มาถึงผมถอยเลยดีกว่า ผมถอยเลยดีกว่าทุกคนผมน่าจะไม่อยู่หรอกโอ้โห นี่มันนรกชัดๆตูม ทุกคนผมขอถอยนะผมไม่ไหวผมไม่ไหวจริง ถอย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  ดูดีพีเจเราทำงานแล้วก็โดน SDB ยิงไปโอ้โห โดนกดน่าเสียดายมาก ดู HPJ เราทำงานแต่ผมจะต้องถอยเรือ ผมไม่ไหวจริงผมไม่ไหวจริงผมขอถอยเรือ ถ้ามันไหวนะถ้ามันไหวแล้วเรือมันแตกสัก1-2 1-2 ลำผมก็น่าจะแบบพอเดินหน้าไปได้แต่นี่มันไม่แตกเอ้ยแตก ขอเดินหน้าเลยขอเดินหน้าเลยเพราะว่าผมก็จะ กดไปก่อนรอบนึงเพื่อเป็นการโชว์ ตายแล้วมันโดนภูเขาน้ำแข็งบัง โอ้ไม่เพื่อนเราจะตายเพื่อนเราโดนลุม โอ้ไม่เพื่อนเราตายแล้ว กลับด่วนด่วน อันนี้มันยิงอะไร ให้ตายเถอะ เพื่อนในน้ำมาเลยลงไป โดนยิงเลยโอ้โห น่าจะตายแหละดูจากสภาพอะ โอ้โหโดนยิงไปรัวๆ โอ้ยเกมแหลกด้วย โอ้โห ตู้แล้วก็ตู้อีกหนึ่ง ขอถอยเรือนะพี่ ไม่ไหวมันจะโอ๊ด โอ้ยมันเตะกันโอ้มัน ผมน่าจะส่งขีปนาวุธใส่พวกมันตรง ผมต้องฆ่าลำใดลำหนึ่งให้ได้ เอาลำนี้มันได้ นะขอสักลำหนึ่ง เหลือเนี่ยสุดท้าย โอ้ย เหนื่อย ผมเหนื่อยจริง <coughs> เอ้ย ไอ้เหี้ยรีบมาหน่อย เอือตา เพื่อนมาช้าไป โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้มาถึงเริ่มเกมมาไม่ถึง <coughs> โอ้ย เหนื่อยจริง โอ้ผมตาย3 นาที มันอะไรเนี่ยมันตายสลับตายสลับตายสลับคืออะไรวะเนี่ย เรือนี้มีชื่อว่าเอฟใต้ฝุ่นนะฮะเป็นเรือสัญชาติอินเดีย ที่ อ๋อไม่รู้ ผมไม่ได้ฟรีจาก Battle Pass นะฮะถ้าจะไม่ผิดนะก่อนผมน่าจะบอกไปแล้ว แล้ววันนี้เขาก็มีเรือลำใหม่มาด้วยมันคือเรือ อะไรเนี่ย CN07X ผมชอบเรือนี้นะเพราะมันมีโดรน2อันมันก็จะมี เขียวโห โคตรยาวกว่าอธิบาย มันมีโดรน2เฮลิ อันนี้โดน2เฮลิคอปเตอร์2นะทุกคนแล้วมันก็ โหโคตรแรง โอเคทุกคนไว้วันหน้าเดี๋ยวผมมาทำใหม่แล้วกันวันนี้ผมแค่เล่นให้ดูเฉยๆว่าการเล่นนะมันเป็นยังไงที่น่าจะ โอเคแพ้ไปแล้วรอบนึงก็ไม่เป็นไรโอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ลาก่อย